Yakuza Kiwami ภาคที่ 2 ตอนที่ 1 จดหมายแห่งโลหิต สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Yakuza Kiwami ภาคที่ 2 นะครับ ต้นศตวรรษที่ 1980 คามุโรโช กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น นักสืบคนหนึ่งได้เดินทางเข้ามาในผับพร้อมกับอาวุธปืนในมือ เขาเคาะประตูเข้าไปด้านใน
함정이 아니야. 내가 죽어도 조직은 영원해. 두고 봐라.
นักสืบคนนี้ได้เห็นคนคนหนึ่งถูกชายอีกคนหนึ่งยิง ก่อนตายเขาได้ฝากให้นักสืบช่วยชีวิตลูกและภรรยาของเขา
安心しろ。俺は奴らとは関係ねえんだ。こっから逃げるんだ。その子を渡せ。
오지 마! 아이는 절대 못 줘.
やめろ！
이거 놔! 죽게 내버려줘!
何の罪もねえ子を死なせちゃいけねえだろ。
เวลาผ่านไป 20 ปี ชายคนนี้ก็ยังคงคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
あれからもう20年以上経つのか。
함정이 아니야. 내가 죽어도 조직은 영원해. 두고 봐라.
วันที่ 14 ธันวาคม 2006 ณ คามุโรโช
でけえ声で騒ぎやがって。
หน้าร้านสตาร์ดัสคลับ
そんなことで俺たちがビビるとでも思ってんのか。
พวกแก๊งชาวจีนจะมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากคลับนี้ แต่ผู้จัดการปฏิเสธที่จะจ่ายเงินให้ แต่จะจ่ายเป็นกำปั้นแทนจนพวกนั้นหนีไป จากนั้นผู้จัดการร้านก็เพ้อออกมาว่าคิดถึงคิริวจังเลย
度胸ある日本人ね。
てめえらよそもんにこの町を好き勝手させるわけにはいかねえんだよ。
さすが店長、すごいっすね。
物騒になってきやがった。
また1年前のようなとんでもない事件が起きるんすかね。
そうなってもらいたくねえんだが、桐生さんがいてくれりゃ。
โอซามุ คาชิวางิ ผู้อุปถัมภ์แห่งตระกูลคาซามะ ก็มีลูกน้องมารายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีการตีกันเกิดขึ้นที่ด้านนอกร้านสตาร์ดัส อีกครั้งที่เมืองอยู่ในช่วงสงครามระหว่างแก๊ง เขาคุณคิดว่าจะโจมตีกลับหรือจะวางเหยื่อล่อดี
相手は関西者か？
และถ้าเป็นคิริวจะทำยังไงกับสถานการณ์เช่นนี้
いや、タチの悪い外国人だそうです。そうか。
こっちから仕掛けるか、待ち受けるか。桐生、お前ならどうする？
あれから二十数年、俺たちはこの時を待ってた。
ชายปริศนาอีกคนหนึ่งที่ชั้นล่างของตึกเดียวกัน พวกเขารอมาเกือบ 20 ปี เพื่อแก้แค้น
そう焦るな。
และพวกเขาเชื่อว่าตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องทำเช่นนั้น
これは闇に葬られた仲間の恨みなんだ。
พวกเขากำลังสนทนากับบุคคลลึกลับอีกคนทางโทรศัพท์
俺たちは待っていたんだ。復讐の時を
ซึ่งตกลงที่จะช่วยเหลือพวกเขา
ただひたすら待っていたんだ。
ในเป้าหมายร่วมกันในปัจจุบันที่จะทำให้เมืองคามุโรโชแห่งนี้เป็นทะเลเพลิง
うん、分かっとるな。
ああ、まあ、期待していてくれ。火の海にするだけじゃ物足りない。それだけじゃ、無駄死にしていった連中が浮かばれやしない。
許してくれ、カズマ。お前の親殺したのは俺なんだ。
一夜でもいい、一目でもいいから、もう一回カズマに会いたかった。その夢が叶ったの。
ภาพเหตุการณ์ในอดีตเผยให้เห็นความยากลำบากและความสูญเสียที่คาสมะคิริวต้องเผชิญ รวมถึงการสูญเสียชินทาโร่ คาซามะ ยูมิ ซาวามุระ และนิชิกิเพื่อนรักของเขา
夢か。
どうしたの、怖い顔して。
なんだ、はるかか。どこ行ってたんだ。どうしたその花束。
お墓参りに行くって言ってたでしょ。
ああ、そうだったな。
おじさん、お腹すいた？すぐに朝ごはん作るね。
ああ、俺も手伝うよ。
いいって、私一人でできるから。
เมื่อคิริวตื่นขึ้นจากความฝันอันเลวร้าย
この一年で上達したんだからね。
ฮารุกะได้นำดอกไม้มารอเพื่อไปเยี่ยมหลุมศพของสมาชิกที่เสียชีวิตไป ยูกิโอะ เทราดะ แชร์แมนรุ่นที่ 5 ของตระกูลโทโจได้มายังสุสาน
ここからはわし一人でええ。差しで話をしたいもんがおるんや。
お前ら、いつでも道具は抜けるようにしておけ。
はい。
お母さん、はるか買い物に行ったり、ご飯作ったり、桐生のおじさんと楽しくやってるから安心してね。
おやっさん、どうして自分だけが残っちまったんでしょうか。しかし、仇となった今は、はるかを立派に育て上げるつもりです。
四代目。
寺田。
お久しぶりです。
คิริวกำลังคารวะหลุมศพของเพื่อนๆที่สุสาน
一人で来るとは不用心だ。
คิริวมีโอกาสที่จะระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
若いもんは向こうで待たせてあります。
ขณะอยู่ที่สุสาน
どうしても四代目にだけは
ยูกิโอะ เทราดะก็ปรากฏตัวเพื่อ
お話ししておきたいことがありまして。
四代目はよしてくれ。
สนทนาเรื่องส่วนตัวกับคิริว
俺はもう帰るんだ。
เทราดะต้องการคำแนะนำจากคิริวเกี่ยวกับวิธีที่
で、何の話だ。
実は
จะหลีกเลี่ยงสงครามกันกับกลุ่มพันธมิตรโอมิและตระกูลโทโจ
近江連合の合田会長と杯を交わそうと思っております。
さ
乗り越えるか、ご意見をお聞かせください。仙台。
お前ら何の真似だ。
寺田藩の首いただきに来たんや。
関西の送り込んできた鉄砲玉か。
東城会のボディーガードは
อย่างไรก็ตามก่อนที่คิริวจะ
脇が甘いです。
うちの組員たちの。
ทันได้ตอบอะไรไป กลุ่มนักฆ่าคันไซพันธมิตรโอมิก็ได้ยิงเทราดะ
あとは穴掘って埋めるだけです。
何やと。
ここは墓地や。
คิริวสั่งให้เทราดะพาฮารุกะหนีไปส่วนตนจะจัดการกับไอ้ยากุซ่าพวกนี้
運ぶ手間省けてええんとちゃいますか。
あんと逃げてくれ。
เองแม้ว่าพวกมันจะมีปืนอยู่ก็ตาม
しかし。東上会の。大丈夫か？
かすり傷ですわ。
寺田。
これをもって近江連合の合田会長のもとへ。
เทราดะได้ส่งจดหมายถึงคิริวกำชับให้คิริวมอบมันให้กับประธานกลุ่มพันธมิตรโอมิโกดะให้ได้
わしと桐生さんとでは器が違う。東上会の明日を思えば
แล้วชาแมนเทราดะก็เสียชีวิตลง
これでええんです。
เอ้ย กูยังไม่ตาย
これを頼みました。
เรียกปอติ๊กตึงให้ที
寺田！
寺田、寺田、
寺田さん。
しっかりしろ。寺田。
寺田さん。
ฮารุกะจะเอ่ยปากว่าจะไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าซันฟลาเวอร์เป็นการชั่วคราว
お仕事が終わったら迎えに来てね。
เพราะตอนนี้คุณลุงคิริวมีงานต้องทำ เสร็จงานแล้วมารับฮารุกะด้วยนะ คิริวพยักหน้า
私、東城会五代目寺田幸雄は、近江連合五代目合田会長と兄弟のちぎりを交わし、これをもって長きにわたる抗争の終結を強く望むものであります。
ยาโยอิ โดจิมะ
まさかこの訴状を関西に持っていくつもりですか。
รักษาการประธานหญิงของตระกูลโทโจ ต้องการสร้างความปองดองกันกับพันธมิตรโอมิ
代行、落ち着け。
จึงมีการโต้เถียงและทะเลาะกันในหมู่สมาชิกของตระกูลโทโจที่ว่าพวกนั้น
親の玉取った相手のところに出かけていって杯交わしてくださいなんて
มันเป็นคนฆ่ารุ่นที่5นะคุณนาย
笑い話にもなりませんでしょうが。極道のメンツがねえのか。
คิริวบอกว่าเขาจะเป็นคนที่จะไปคันไซเพื่อเคารพคำขอสุดท้ายของเทราดะ
お黙り。
แต่ก่อนไปคิริวขอให้เขาได้พบกับไดโกะลูกชายของคุณนายก่อนที่เขาจะเดินทางไปคันไซ
関西へ行くつもりだね。
แม่ของเขาแนะนำให้อย่าไปพบกับไดโงะเลยเพราะไดโงะได้เปลี่ยนไปแล้ว
五代目との約束です。兄さん、この一件。
คุณนายได้บอกกับคิริวว่าคิริวได้ทำผิดพลาดที่ต้องใช้เวลา 5ปีในคุก
大悟が刑務所に入っていたことは知ってるね。
และตอนนี้ใช้เวลาหมกมุ่นอยู่กับคามุโรโช
はい。5 年前と聞きました。
มันขึ้นอยู่กับคิริวแล้วล่ะที่จะพบเขาได้ในเมือง
あんたが無所にいた頃の話さ。ま、会ってみればわかるさ。
久しぶりだな。話がある。
ที่คลับชายไดโงะถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนที่เรียกโดจิมะว่าลูกพี่
兄貴。
พวกเขาจะไม่ยอมให้คิริวเข้าพบ คิริวจำเป็นต้องสั่งสอนไอ้สวากข้างถนนพวกนี้ซะหน่อย
俺はこいつに話がある。
จึงบอกพวกมันว่าถ้าอยากมีเรื่อง
お前らに用はねえんだ。
ให้ออกมานอกร้าน
少しの間、ここじゃ店に迷惑がかかる。表に出ろ。
お前らみたいなやつがまだこの町にいたとはな。
何が言いてえ。
身の程知らずってことだ。
言うじゃねえか。でもその口すぐに聞けなくしてやるぜ。やれ！
お前らに恨みはねえんだ。これ以上怪我させたくねえ。
うるせえ！
そんなもんちらつかせたら遊びじゃ済まねえぞ。
やめろ。
兄貴。
お前らがかなう相手じゃねえ。
しかしこいつは。
店に戻ってろ。言う通りにしろ。
はい。
เมื่อเอาชนะลูกน้องของไดโงะได้
しつけがなってねえな。
ลูกพี่ก็ออกมาสั่งให้ลูกน้องเข้าไปในร้านพวกแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา
奴らは舎弟じゃねえ。兄貴兄貴と言って勝手についてくる連中だ。
ตนมีเรื่องจะคุยกับคิริวเพียงลำพัง
相変わらず。
คิริวขอร้องให้ไดโงะกลับไปที่ตระกูลโทโจ
あんたにそんなこと言われる義理はねえ。
โดยบอกว่ามีเพียงไดโกะโดจิมะผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถรักษาตระกูลโทโจเอาไว้ได้
俺はな、桐生さん。あんただけを信用していたんだ。憧れの存在だ。
คนอื่นๆมีแต่พวกโกงกินคอร์รัปชันแต่ไดโกะต้องการที่จะอยู่คนเดียวโดยสิ้นเชิง
けど今は違う。親父が殺されてから
คิริวจึงต้องใช้กำปั้นในการแก้ปัญหา
徐々に組はおかしくなった。
เพราะเขาเก่งแต่เรื่องต่อยตีกับชาวบ้านแค่นั้น
今はもう体張るだけの価値は
แค่นี้แหละครับพระเอกต้องการ
あの組に残っちゃいない。
skill แบบนี้
よくお前が必要なんだ。
勝手なこと言いやがった。1年前組をめちゃくちゃにしたのはあんただろうが。
そうだ。だから俺はその責任を取りに来た。
何しやがる。
どうだ、少しは目が覚めたか。
ふん、変わんねえな。昔っから力ずくでことを動かそうとする。
そうした生き方しかできなかったからな。
俺も同じだ。力で来るものには力で向かっていくだけだ。
東城会の運命は全てこいつにかかってる。
อนาคตของตระกูลโทโจทั้งหมดมันอยู่ที่นี่แล้วขึ้นอยู่กับชายสองคนนี้ คิริวจะไปคันไซไดโกะจึงจะไปด้วย
俺は明日
เขามีเรื่องราวที่ต้องสะสางเมื่อ
関西。
5 ปีก่อนพรุ่งนี้เขาจะรอที่สถานีรถไฟนะ
無傷じゃ帰ってこれないかもしれん。だからお前に
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ใน
留守を任せたんだ。
ふざけんな。
ยากุซ่าคิวามิภาคที่ 2 ตอนต่อไป
自分だけ格好つけてんじゃねえぞ。
東城会を
กันนะครับ
頼む。
ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อ
ダメだ。俺も行く。
何？
เรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
俺はな、関西に借りがあるんだ。
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
5 年前、罠にはめられたんだ。それ以来、
สวัสดีครับ
俺の人生は曲がっちまった。とにかくその借りを返すまでは、俺は極道に戻れねえ。
大悟。
何を言おうが無駄だ。たとえあんたが行かなくても、俺は行くぜ。
お前。
明日、駅のホームで待ってる。じゃあな。